จะได้ดีกว่า ควันอะไร ควันอะไรครับ นี่เลย โอ้ บ่หันเนาะ พี่น้อง นี่ครับ ผักกาดจอ จอผักกาดนะครับ ร้อนๆ เลยครับ อากาศเย็นๆ อย่างนี้ต้องซดร้อนๆ จอผักกาดใส่จิ๊น เนื้อวัว เหมาะมากเลยครับ ได้ข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำอีกทีนะ สุดๆ ใส่หมูสามชั้นก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้ อร่อยเหมือนกัน สุดยอดเลยครับ โอ้ เหมาะ โอ้ สุดยอด กินกับน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยครับ เข้ากันเลย ซดน้ำจอผักกาดร้อนๆ เหมาะขนาด ลำขนาดครับ พ่อแม่พี่น้อง สุดยอด มะเขือเทศ สุดยอด แก๋งจอผักกาด โอ้ย กินเช้าๆ ก็อร่อย กินตอนเย็นๆ ก็อร่อย หน้าหนาวอะ อร่อยทุกเวลา บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปกินต่อ แซ่บๆ ลำๆ เดี๋ยวไปกิน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปกินต่อ ลำๆ